สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะพามาชมหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับ ออกวัดปากน้ำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็หลวงพ่อเงินที่ผมเอามาให้ชมวันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็จะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อเงินนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตำหนิของพระนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ ครับ ก็เริ่มจากตำหนิจุดที่หนึ่งเลยนะครับ ของหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับ จุดแรกที่ดูเลยนะครับ ก็คือลักษณะศีรษะขององค์พระก็จะมีความกลมสวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็ดูตรงขมับขวานะครับ อันนี้ครับ ขมับขวาตรงนี้ขององค์พระจะมีรอยบุ๋มเข้าไปนะครับ บุ๋มนะครับ แล้วก็จะมีการยุบตัวตรงนี้ที่จะเห็นได้ชัดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเอียงข้างๆก็จะเห็นชัดเลยนะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตาขององค์พระทั้งสองข้างนะครับ ก็คือจะไม่เท่ากันนะครับ นะครับ ทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ก็จะยกสูงกว่าทางด้านขวานะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเราพลิกดูอีกนิดนึงเห็นไหมครับ ก็จะเห็นลูกตาชัดเจนนะครับ เป็นเม็ดออกมานะครับ ผมซูมนี่นะครับ ก็จะเห็นลูกตาชัดเจนนะครับขมับของพระก็จะเห็นว่ามีการยุบตัวนะครับ เห็นนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองด้านนะครับ ขมับของพระจะยุบตัว แต่ทางด้านขวาขององค์พระเนี่ยจะมี จะมีรอยนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นชัดทุกองค์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือดูตรงตำแหน่งจมูกนะครับ จมูกจะมีลักษณะใหญ่นะครับ องค์นี้ จะเห็นว่ามีรอยแตก ตรงสันจมูกนิดๆนะครับ ก็ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกแตกนะครับ เป็นที่บล็อก เห็นไหมครับ ผม เป็นซูมกล้องน่าจะชัดกว่า นะครับ คราวนี้มาดูรูปปากก็จะเรียวนะครับ เห็น ริมฝีปากชัดเจนนะครับ คางนะครับ ลักษณะคางก็จะ เป็นคางที่ แหลมออกมานะครับ เห็นไหมครับ คางก็จะแหลมออกมา คางจะแหลมนะครับ แล้วถัดลงมาก็คือเส้นของคอนะครับ จะเห็น ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ เส้นของคอจะเห็นขึ้นนะครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เส้นที่คอจะขึ้นชัดนะครับ ลักษณะของเส้นจีวรก็ จะเห็นคมชัดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็บางองค์ก็จะเห็นคราบเบ้านะครับ นี่นะครับ เป็นคราบขึ้นมานะครับ เส้นจีวรคมชัดนะครับ สังกติก็จะ มีลักษณะ ที่ชัดเจน ส่วนใหญ่ก็จะมีเว้าตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงกลางของสังกติ แต่ไม่ใช่เป็นจุดที่ จุดนี้ก็จะน่าจะเป็นจุด สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ นิ้วมือตรงนี้ก็ จะไม่จดกันนะครับ ปลายนิ้วจะห่างกันนะครับ นะครับ ถัดลงมานะครับ นิ้วเท้าเนี่ยครับ ก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเป็นนิ้วนิ้วขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปลายนิ้วเท้าตรงนี้นะครับ จะเชื่อมติดฐานนะครับ จะเห็นว่ามันเชื่อมกัน กับ อีกด้านหนึ่งก็คือ ใต้เข่าซ้ายนะครับ ตรงลักษณะนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี เนื้อที่เชื่อมติดกันนะครับ แล้วก็ซอก ซอกใต้นี้นะครับ จะเห็นเป็นซอกลึกมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะลึกมาก แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะมีคราบเบ้าติดอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ครับ จะมีคราบเบ้าติด เนี่ยครับ จะเป็นลึกมากเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ ผมสังเกตก็คือ ใต้คางขององค์พระนะครับ ก็จะมี ลักษณะ เป็นขีดบุ๋มลึกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่จะเห็นด้านข้างก็เห็นเป็นตัว เส้น นะครับ ของตัวบล็อกชัดเจนนะครับ ทั้งสองด้าน นี่นะครับ ก็เนื่องจากพระนี่ ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็ น่าจะอยู่ที่การจัดเก็บรักษานะครับ ของผิวองค์พระกับเนื้อมวลสารนะครับ ผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งเทียบกันนะครับ นะครับ องค์นี้จะผิวค่อนข้างจะเหลืองอร่ามหน่อยนะครับ อาจจะมีน้ำทองแซมๆด้วย นะครับ ก็จะเห็นตำหนิชัดกว่า จะเห็นว่านี้สันจมูก เป็นรอยแตกอย่างชัดเจนนะครับ แตกมาถึง บริเวณริมฝีปากเลยนะครับ เนี่ยใต้คาง คางแหลมนะครับ เส้นสังกติชัดเจนนะครับ เส้นจีวรชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ เนื้อตรงนี้ติด แล้วก็ปลายเท้าติดนะครับ ใต้นี้จะเป็น ร่องลึกเข้าไปนะครับ ร่องลึกเข้าไป นะครับ เม็ดตานี่ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ เทียบกันทั้งสององค์นะครับ อันนี้ครับให้ดูเทียบกันนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็น เส้น ของจีวรก็จะชัดนะครับ แต่ตำหนิทั่วไปก็จะ ไม่มีจุดสังเกต มากนักนะครับ จุดสังเกตก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ ด้านหน้าองค์พระนะครับ อันนี้ใต้ฐานนะครับให้ดู ให้ดูใต้ฐานนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าขนาดเมื่อเทียบกับพิมพ์เล็กเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่คือขนาดเมื่อเทียบกับพิมพ์เล็กนะครับ ก็จะต่างกันประมาณนี้ อ่านี่นะครับ ข้อนี้ก็เป็นจุดสังเกต เบื้องต้นนะครับของ หลวงพ่อเงิน รุ่นช้างคู่นะครับที่ นำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ ก็วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับกับ พระหลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe แล้วก็ติดตามกันได้นะครับว่า คลิปหน้าผมจะพาไปชม ของสะสม เป็น พระเครื่องอะไรบ้างนะครับ วันนี้สวัสดีครับ